จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่ข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษานะครับสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ
ค่ะ
เมื่อเรแต่ว่าที่ห้องประชุมบวรสิ้นโรงเรียนสุราษฎร์พิทยานายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีรับมอบขอไปครับพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
นายชูศักดิ์ชูช่วยค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งก็ได้บอกค่ะว่าตามประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูหญิงช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศหญิงมงกุฎไทยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะโดยให้จะส่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะชั้นไส้สะพายมายังผู้ที่ได้รับพระราชทานโดยที่ไม่ต้องเฝ้าละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานค่ะในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามัธยมศึกษาและก็สำนักบริการการศึกษาพิเศษพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงได้จัดพิธีนี้ขึ้นและค่ะแต่ว่านี้นะคะเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติก็มีข้าราชการครูมีบุคลากรทางการศึกษาผู้ที่ว่าได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศหญิงมงกุฎไทยชั้นปฐมาภรณ์มงกุฎไทยจำนวนหนึ่งร้อยแปดรายค่ะ
ครับผู้ว่าแกก็แสดงความยินดีกับผู้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับถือเป็นมงคลหญิงเป็นคุณค่าหญิงของชีวิตข้าราชการเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีมีความวิริยะอุตสาหะซื่อสัตย์สุจริตและเอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการเป็นอย่างดีนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่เมื่อไรแต่ว่านี่ท่านที่ได้รับเครื่องราชนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับนะเป็นต้นครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยท่านก็เกษียณอายุราชการแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ